อ่าโอเคสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Starfield นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่นไปได้ถึง เลเวลของตัวเอง เลเวล สิบสาม นะครับ ครั้งก่อนก็โชว์สิ่งที่หามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสะสมต่างๆที่ไปเก็บตามสถานที่ต่างๆนะครับ ของสะสมบางอย่างก็มีมูลค่าบางอย่างก็ผิดกฎหมาย ซึ่งบางอย่างก็เป็นของแบบเหมือนกับ ตลาดมืดนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บไว้ไม่เอา ไปทำอะไรหรือไม่ทิ้งไปนี่ถ้าสมมุติว่าตำรวจอวกาศจับเราได้ ก็จะต้องโดนจับเข้าคุกนะครับ อันนี้เป็นยานอวกาศที่ เหมือนกับ ไปอันนี้มานะครับ ไปชิงมานะครับ จากฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ ยานอวกาศลำนี้เหมือนกับสู้กับยาน คือเทียบกับยานอวกาศลำแรก ผมคิดว่ายานลำแรกดีกว่า ยานลำนี้เหมือนกับ อา อาจจะได้เนื้อที่เก็บมากกว่า แต่ ในการยิงการยิงต่อสู้กับคู่ต่อสู้บนอวกาศไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมมีของสะสมอะไรเพิ่ม ก็คือตัวละครที่ผมเล่นนะครับ กับชุดพิเศษ นะครับ โอ้ เลเวล สิบสอง เดี๋ยวไปดูนะครับ อย่าง มี ปืนสะสมถ้าเป็นสีม่วงก็คือ พวกที่เป็น แรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปืน ปืนสั้น ปืนกลหนัก ปืนลูกซองที่สามารถเล็งได้ใน เออไม่ใช่ปืนลูกซองนี่ต้องเป็นปืนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงทางไกล แล้วก็ปืน ปืนที่มีประสิทธิภาพในการ มือกลเบานะครับ เอาล่ะ ทีนี้ มาดูว่า ดูซิว่าผมมีของสะสมอะไร อันนี้เหมือนกับเป็น เป็นกล่องของเกมนะครับ เกมต่อ อ่า ชิ้นส่วนนี้ผมจะต้องเอาไปมอบให้กับองค์กรนะครับ เพื่อที่จะไปประกอบให้เป็น อ่า สมบูรณ์ ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นชิ้นที่สองที่ผมเก็บได้ ซึ่งต้องเอาไปมอบให้กับองค์กรนะครับ อันนี้คือ เบสบอลที่ผม ไปเหมือนจิกมานะครับ เหมือนจิกมาถ้าเป็นสีแดง อ่า ของอย่างนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็น เป็นในของตลาดมืดนะครับ อันนี้เป็นกุญแจ ต่างๆที่เก็บมาได้ ส่วนนี้สำหรับใช้ในการปลดล็อกตู้เซฟ อันนี้น่าสนใจเป็นของที่ผมไปจิกมานะครับจาก ห้องต่างๆเป็นเหมือนกับ เขา power cell เป็นไม้ สำหรับตกแต่งประดับนะครับ อันนี้เหมือนกับ ของตกแต่งประดับโต๊ะ โกพีระมิด พีระมิดสีทอง อันนี้เป็นชิ้นส่วนแรกราคาทั้ง หมื่นสามพันห้าสิบ นะครับ อันนี้เราเราต้องทิ้งถ้าไม่ทิ้งถ้าตำรวจอวกาศจับได้เราต้องโดนจับเข้าคุกทันที ตู้ปลานะครับตู้ปลา ตุ๊กตาครั้งก่อนที่โชว์ให้ดูแล้ว ไฟแช็กนะครับครั้งก่อนที่โชว์ให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของสิ่งประดิษฐ์ อ่าอันนี้เหมือนกับเป็นนาฬิกาสมัยโบราณนะครับออกแบบได้สวยมาก มีเข็ม อ่าเนี่ย อันนี้ก็คือไปจิกมาจาก ห้องนะครับ ห้องใดห้องหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่า จากดาวอะไรนะครับ Space Shuttle มีอะไรอีกที่จะโชว์ อ่าหน้ากากไม้ หน้ากากไม้นะครับ น่าจะเป็นเผ่าโบราณ อันนี้เหมือนกับเป็นพัซเซิลนะครับเป็น เหมือนกับไม้ที่มีกลไกในการที่จะปลดล็อกยังไงใส่เข้าไปยังไง อ่าอีกชิ้นหนึ่งครับ หมื่นหกพัน อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนต้องห้ามนะครับที่หากว่า เก็บไว้ในยานแล้วก็ตำรวจจับแน่นอนครับต้องเอาไปปล่อย ตอนนี้ผมยังหาทางที่จะกลับไป ดาวที่ว่ายังไม่ได้เลย ขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเกมนี้คือเกม Starfield นะครับแล้วนี่เพื่อน เดินทางนะครับซาร่ามอร์แกนนะครับ ซาร่ามอร์แกนก็คือทำอยู่ในองค์การนี้แหละที่จะต้องไป นำเอาชิ้นส่วน พิเศษนี้ไป ไปรวมกันนะครับในห้อง ดังกล่าวนะครับ ซาร่ามอร์แกน อันนี้คือยาดาวนะครับ ที่ผมไปสำรวจ อย่างจะโชว์ว่าเราอยู่ดาวอะไรกันแน่ อ้าวไปโยน ระเบิดทิ้ง เนี่ยเราสำรวจไป ว่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เนี่ยเราอยู่ดาวนี่ผมจะต้องเอา เอาชิ้นส่วนที่ผมสะสมเนี่ยไปไปมอบให้กับ Constellation นี่แหละครับ เนี่ยแต่ว่ามันดิมมันมันดิมไว้อย่างนี้คือเราไม่สามารถลงไปแต่ลงตรงนี้ได้พอลงตรงนี้ปุ๊บกับ หาทางที่จะมาตรงนี้ไม่ถูก ก็คือผมไม่รู้ว่าจะไปยังไง ซึ่งลำบากมากตรงนี้มันคือดิมหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะ ไปหาเขาได้เลยมันมันมันไม่อยู่ในแผนที่เลยเวลาลงไปจอดในดาวแห่งนี้ ผมไม่ผมไม่ทราบว่า เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไง ที่จะสามารถที่จะ ไปมอบชิ้นส่วนอวกาศนี้ได้มันหน้าตาเหมือนโลกแต่มันไม่ใช่โลกนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นดาวอะไร เนี่ยครับขอบคุณนะครับเข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ